Adisebaba.
ซินเดอเรลล่าและการเดินทางสู่ป่าอันมืดมิด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในดินแดนอันไกลแสนไกล มีเจ้าหญิงผู้งดงามนามว่าซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงผู้นี้มีนางฟ้าแม่ทูนหัวนามว่าไลอาเบล ซินเดอเรลล่ามักไปที่ใต้ต้นเฮเซลนัทในป่าอยู่เรื่อยๆเพื่อไปพูดคุยกับไลอาเบล วันหนึ่งไลอาเบลมอบภารกิจที่สำคัญมากให้กับซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่า ข้าต้องให้สิ่งที่สำคัญมากกับเจ้า แต่เจ้าต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับระหว่างเรา ซินเดอเรลล่าสงสัยอยากรู้มาก จากนั้นนางฟ้าใจดีก็โบกไม้กายสิทธิ์ และแบมือออก นี่มันคืออะไร เมล็ดเกาลัดหนามแหลมเป็นของนางฟ้าใจร้าย หมายถึงไคราเบลเหรอ ทำไมท่านถึงมีสิ่งนี้ล่ะไลอาเบล นางฟ้าใจร้ายทำเรื่องชั่วร้ายด้วยพลังจากเมล็ดเกาลัดหนามแหลมพวกนี้ซินเดอเรลล่า เจ้าจะต้องนำเมล็ดนี้ไปฝังในที่ที่นางจะหาไม่พบ ซินเดอเรลล่าตกตะลึงไปกับสิ่งที่ได้ยิน แล้วข้าจะไปฝังเมล็ดเกาลัดหนามแหลมได้ที่ไหนล่ะเนี่ย ไลอาเบลเล่าให้ซินเดอเรลล่าฟังเกี่ยวกับปราสาทโคลนในป่ามืดมิด จงฝังเมล็ดพันธุ์นี้ในหลุมด้านหน้าปราสาทโคลน แล้วเมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วร้ายของไทราเบลจะได้ไม่งอกขึ้นอีก ซินเดอเรลล่าพยักหน้าและเดินจากต้นเฮเซลนัทไปเพื่อออกเดินทางให้เร็วที่สุด เมื่อเริ่มออกเดินทางไปยังป่ามืดมิด ตอนแรกซินเดอเรลล่าเดินผ่านต้นไม้ใหญ่3ต้นที่ออกผลสีแดงตามที่ไลอาเบลบอกไว้ จากนั้นเธอก็เดินผ่านทางที่เต็มไปด้วยดอกลิ้นมังกรด้วยความเงียบ และแล้วเธอก็พบเสาหินขนาดใหญ่คู่หนึ่ง ตามที่ไลอาเบลบอก ทันทีที่ข้าผ่านเสาหินคู่นี้ไป ก็จะถือว่าเข้ามาในป่ามืดมิดแล้ว ซินเดอเรลล่ารวบรวมความกล้าทั้งหมด 1 2
ซินเดอเรลล่าเดี๋ยวก่อน
ซินเดอเรลล่า เดี๋ยวก่อน ซินเดอเรลล่าหยุดสักพักและดีใจมากที่หันไปเจอเพื่อนๆหนูวิ่งเข้ามาหา โอ้เชดด้า มอสซาเรลล่า
ท่านไม่ได้คิดว่าเราจะปล่อยให้ท่านไปคนเดียวหรอกใช่ไหม
แต่เจ้าตัวน้อยมาก ป่ามืดมิดอาจเป็นอันตรายสำหรับหนูที่น่ารักอย่างพวกเจ้า
ไม่ต้องห่วง เราปกป้องท่านและตัวเองได้
ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเลยเพื่อนๆผู้กล้าหาญ ซินเดอเรลล่าวิ่งผ่านเสาหินทั้งคู่ไปพร้อมกับเพื่อนๆหนูทั้งสอง ด้วยความเหน็ดเหนื่อยและต้องการพักเพื่อหายใจสักครู่หลังจากที่เข้ามาในป่ามืดมิดแล้ว ซินเดอเรลล่าก็ลืมตาขึ้น แล้วหวาดกลัวกับสิ่งที่เห็น มีสายฟ้าฟาดอยู่บนท้องฟ้า สัตว์ร้ายตัวใหญ่เดินเพ่นพ่านไปมา และเหล่าต้นไม้ก็กำลังลุกเป็นไฟ
ฮะซินเดอเรลล่า นี่เป็นที่ที่แย่มากเลย ไม่ต้องห่วงนะ เราจะรีบออกไปทันทีที่เราหาปราสาทโคลนพบ
ซินเดอเรลล่าและเพื่อนๆหนูเริ่มออกตามหาปราสาทน่ากลัวหลังนั้นในป่ามืดมิด ณ ตอนนั้นเอง นางฟ้าใจดีไลอาเบลกำลังจะหายตัวกลับไปยังโลกนางฟ้า แต่จู่ๆนางฟ้าใจร้ายไคราเบลกลับปรากฏตัวขึ้น
ข้ารู้นะว่าเจ้าเอาเมล็ดเกาลัดหนามแหลมไปไลอาเบล เจ้าทำชั่วไม่ได้อีกแล้ว เมล็ดแห่งความชั่วร้ายที่รักของข้าอยู่ที่ไหน
นางฟ้าใจร้ายโกรธมาก และพยายามร่ายคาถาชั่วร้ายด้วยไม้กายสิทธิ์ แต่นางก็ล้มเหลว
เมล็ดเกาลัดหนามแหลมของเจ้าอยู่ในที่ที่ความชั่วร้ายจะไม่อาจงอกเงยได้อีกไคราเบล
งอกเงยเหรอ ที่เดียวที่เมล็ดจะงอกเงยขึ้นไม่ได้อีกก็คือป่ามืดมิด นางฟ้าใจดีพยายามห้ามไม่ให้ไคราเบลหนีไป แต่นางก็ทำไม่สำเร็จ ไคราเบลรีบหายตัวไปยังป่ามืดมิด ในขณะเดียวกัน นายพรานในป่ามืดมิดเริ่มยิงธนูใส่ซินเดอเรลล่าและเพื่อนๆหนู ธนูนายพราน ระวังนะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าจะมีอันตรายหลายอย่างอยู่ในป่ามืดมิด ซินเดอเรลล่าและเพื่อนๆหนูก็รีบวิ่งหลบนายพราน และในที่สุดก็มาพบปราสาทโคลนจนได้
นี่ต้องเป็นปราสาทโคลนที่นางฟ้าพูดถึงแน่เลย เอาเลยซินเดอเรลล่า มาฝังเมล็ดเกาลัดหนามแหลมตรงนี้กันเลย
ซินเดอเรลล่าและเชดด้าเริ่มขุดหลุมด้านหน้าปราสาทโคลน ในขณะเดียวกัน มอสซาเรลล่าก็พยายามดูลาดเลารอบๆ
ข้าเห็นแสงแปลกๆข้างหน้า เร็วเข้า
จากนั้นนางฟ้าใจร้ายไคราเบลก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเพื่อนๆผู้มีจิตใจดีทั้งสาม
หยุดอยู่ตรงนั้น
ฮะ นางฟ้าใจร้าย ใช่แล้ว
และนางฟ้าใจร้ายผู้นี้ก็ต้องการเมล็ดเกาลัดหนามแหลมคืน เดี๋ยวนี้ ไม่มีทาง
ในเมื่อนางฟ้าใจร้ายไม่อาจร่ายคาถาโดยปราศจากเมล็ดพันธุ์ นางจึงเข้าไปใกล้ซินเดอเรลล่าและพยายามทำให้เธอกลัวด้วยการกระพือปีกไปมารอบๆ
ข้าบอกให้เอามา เอาเมล็ดเกาลัดหนามแหลมของข้ามา
เมื่อเห็นดังนี้แล้ว มอสซาเรลล่าก็กระโดดไปหาซินเดอเรลล่าและคว้าเมล็ดพันธุ์มาจากมือเธอ โยนเมล็ดขึ้นไปในอากาศให้เชดด้าผู้กระโดดสูงขึ้นไปคว้าเมล็ดพันธุ์ไว้และรีบฝังลงไปในหลุมที่เขาขุดขึ้นทันที ทันทีที่เมล็ดพันธุ์ถูกฝังลงไปในหลุม ปีกของคาราเบลก็บินไม่ได้อีกต่อไป และนางก็ร่วงลงไปอยู่ที่พื้น
สำเร็จแล้ว
เย่ซินเดอเรลล่ารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
ซินเดอเรลล่าและเพื่อนๆหนูรีบวิ่งออกไปจากปราสาทโคลน พวกเขาวิ่งผ่านเสาสีขาวทั้งคู่ออกจากป่ามืดมิดไป และในที่สุดก็กลับมาถึงสวนในปราสาทอย่างปลอดภัย นางฟ้าใจดีไลอาเบลต้อนรับพวกเขาอย่างมีความสุข
เจ้าทำภารกิจที่ยากมากได้สำเร็จแล้ว ข้าภูมิใจในตัวเจ้าและเพื่อนๆของเจ้าเหลือเกิน ความดีเป็นสิ่งที่เลอค่าที่สุดในโลกเลยจริงไหม
นางฟ้าโบกไม้กายสิทธิ์ทำให้ซินเดอเรลล่าหายตัวไปพบกับรางวัลสุดอัศจรรย์ ซินเดอเรลล่าผู้ทำงานอันยากลำบากได้สำเร็จ จึงอธิษฐานขอให้นางฟ้าใจร้ายกลับตัวเป็นนางฟ้าใจดี หลังจากนั้นไม่นาน ต้นไม้ที่ออกดอกสีขาวขนาดใหญ่ก็เติบโตขึ้นในบริเวณที่ฝังเมล็ดเกาลัดหนามแหลมไว้ เมื่อเห็นดังนี้ นางฟ้าใจร้ายคาราเบลจึงออกเดินทางตามหาเมล็ดแห่งความชั่วร้ายเมล็ดอื่นต่อไป